นายวีรศักดิ์บุญญาพิทักษ์ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่ ณ บ้านชายขอบเทือกเขาบรรทัด จังหวัดพัทลุง เรียนหนังสือที่โรงเรียนคลองลำยุง โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ โรงเรียนพัทลุง วิทยาลัยครูสงขลา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตามลำดับ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล ด้านครอบครัว สมรสกับดรสุธาสินีบุญญาพิทักษ์ อาจารย์ประจำคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลา มีบุตรจำนวนสองคน ได้แก่ หนึ่ง นางสาวบุญญาดา บุญญาพิทักษ์ กำลังศึกษาชั้นปีที่สอง คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอง นางสาวพิมพ์บุญญา บุญญาพิทักษ์ กำลังศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นางวรรณากลับนวล เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยห้า คติประจำใจ สุขกับสิ่งที่มี ดีในแบบที่เราเป็น การศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านดอน อำเภอปานาเละ จังหวัดปัตตานี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวุฒิชัยวิทยา อำเภอปานาเละ จังหวัดปัตตานี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง โรงเรียนพาณิชยการ ยะลา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ระดับปริญญาตรี สาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาขาการบริหารการจัดการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สมรสกับพันตำรวจโทประจวบกลับนวล ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาสองคน หนึ่ง นายจิรวุฒิกลับนวล นายแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สอง นางสาวจิรวดีกลับนวล เภสัชกร โรงพยาบาลสตูล อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ประวัติการทำงาน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่ง เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีสอง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปานาเละ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดปัตตานี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ช่วยราชการสำนักงานประถมศึกษา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีหก สำนักงานการประถมศึกษาทุ่งยางแดง อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีหก สำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่ง เจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีหก สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสงขลาเขตสาม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล จนถึงปัจจุบัน นายธีรพัฒน์ช่วยนุ่ม เกิดเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า ณ บ้านบ่อทราย ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง เป็นบุตรคนที่สอง ในจำนวนพี่น้องแปดคน ด้านครอบครัว สมรสกับนางสมสมัย ช่วยนุ่ม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าสะอ้าน อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา มีบุตรด้วยกันจำนวนสองคน ได้แก่ หนึ่ง นายกันพล ช่วยนุ่ม วิศวกรสำนักงานบริหารคณะ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ สอง นางสาวลักษมนช่วยนุ่ม เจ้าหน้าที่บริหาร ทั่วไป หน่วยพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาล คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลา ด้านการศึกษา ประถมศึกษา โรงเรียนบ้านบ่อทราย ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง มัธยมศึกษา โรงเรียนพัทลุง ปริญญาตรี วิทยาลัยครูสงขลา ปริญญาโท มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ การทำงาน พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เริ่มบรรจุในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนตะเคลียวิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่ง อาจารย์สอง โรงเรียนสงขลาวิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์สาม โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณสงขลา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา เขต สิบหก ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล นางสาววรรณีรัตนเลิศ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยห้า จบการศึกษา ระดับประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนวิเชียรชม มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนวรนารีเฉลิม มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสมทวินราชดำริ ระดับอุดมศึกษา หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประวัติด้านการรับราชการ เป็นอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนพระแสงวิทยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี อาจารย์หนึ่งระดับห้า โรงเรียนคลองแดนวิทยา ศึกษานิเทศหก หน่วยศึกษานิเทศ กรมสามัญศึกษา เขตการศึกษาสาม ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สงขลาเขตหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล นางสาวอาภาพันธ์ เกษรพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรของนายผาด และนางขำ เกษรพันธ์ สมรสกับนายจรูญ มณีพันธ์เจริญ ประวัติด้านการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนวิเชียรชม อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนแจ้งวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชารัฐศาสตร์ และภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับปริญญาโท สาขาวิชารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในตำแหน่งบุคลากร สาม สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอท้ายเหมือง สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดพังงา วันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ย้ายไปดำรงตำแหน่งบุคลากร สาม สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดสงขลา วันที่ เจ็ด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดำรงตำแหน่งบุคลากร สี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลา วันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งบุคลากร ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต หนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต หนึ่ง วันที่ สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสงขลาเขต หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบหก วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูล จนถึงปัจจุบัน